พาไปดูฝูงนกกระยางพี่น้อง ยามเช้าๆ จะเกาะตามกิ่งไม้เนาะ โอ้พี่น้องเห็นไหม นกกระยางยังมากเลย นู่น พอคนเข้าไปใกล้ก็จะบินหนี ไปแล้วบินไปแล้ว บรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าพี่น้อง ลมชิวๆเลยพี่น้อง บรรยากาศขุดมันเทศ
เดี๋ยวจะได้แล้ว
คนเฒ่าขุด
มันเทศลงเดียวตกได้ถึงจะเต็มปุ๋ยนั่น
มันเทศลงเดียวได้ครึ่งปุ๋ยนะ ครึ่งปุ๋ยฝ้า ตากระต่าย ฮะ
ให้ปู่ถ่ายมันเป็นไร
นี่แล้วเขาถ่ายคนเฒ่าไปแล้ว
ถ้าปู่ขยันตาย จะหลงเอาไปกินได้เลย
ถ่ายคนเฒ่า
เนาะ นี่เอามันเทศไปต้ม
เดี๋ยวเบื่อไปผม
เอามันเทไปต้ม
โอ้ยไปเถอะที่ป่าเอาเถอะเลยป่ะมา
เอาเถอะ เนี่ยผมไป
แล้วไม่หนาวไม่ร้อนเป็นเลยเนี่ย
ตักไม่รู้หรอกตักไปตักไปตักไปไม่รู้
ไม่หนาวไม่ร้อนนะเขาเนี่ย
ร้อนเลยแล้วมันไม่มีคนทำ
หรอกเนาะ
ร้อนหนาวก็ต้องทำ
ถ่านเนี่ยเรื่องอะไรถ่านเนี่ย
ฮะ
เผาถ่านเนี่ย
ไอ้นั่นเอาอันนั้นมามัดที่หัวไว้
โอ้
โอ้กำลังใส่เนาะแกก็ได้
กระเทียม
ดีแล้วเนาะ
เอาไว้เวลานั้นอีกจะได้
ฝนแซะแล้วเนี่ยเนาะ
ที่มันตึง
ใส่ได้ดีแล้วใบไม้
จ้ะ
ดีแล้วใบไม้
เนาะ
พายุตะกรวดไม้
เอานะเอาไป
สาธุ
ดูหัวมันนั่ง
เนาะหัวดีกันเนาะ
มีเน่าไม่รู้
เน่า
ไม่รู้มัน
นั่นที่น้องไหนเน่ากับบิ๊กที่เอา
ก็อย่างนั้นเดียว
เนี่ยหัวใหญ่ที่ไม่ให้มันเชิงเป็นเน่าด่าเลยให้ เดี๋ยวไปเอานี่มาเลย
ก็หายไปเขาไม่รู้แล้วมันอยู่ข้างใน
เว้ยดูพวงหนึ่งพวงหนึ่ง หัวใหญ่ดี นี่โคมันเทศ หัวกระเดียวเต็มคุเลยพี่น้อง หัวใหญ่หัวดี มันเทศ มันพายุเข้าเนี่ยฝน ลินโปรยๆ อากาศนี่ขนาดหน้าหนาวนี่ มกรา
เอานะเอาใส่ทีเถอะอุ๊ย ไม่เอาไปนี่ ถือดีฮะ
มันเทศคนเฒ่าหัวเต็มเลยแต่มันไม่ลงหัว คนเฒ่าอีกคนหนึ่ง ลงหัวก็นี่ พอนาดินมันแข็ง
ไปปลูกตรงนั้นเนาะ
ดินไม่สุนะพี่น้องเนี่ย
ที่บนปลูก
ดินไม่สุดูเถอะ
มันไม่มีหัวเน่าไหมเราเน่ากี่เดือนกี่เดือนมัน
เนี่ย ไม่สุ ถ้าดินสุมันจะนี่
เอาไว้อะไรได้เนาะมึงก็ดูไป
ดินยังไม่สุ
มันไม่ได้รดน้ำเปียกมันใต้
เนี่ย
มันเปียกข้างบน
ดินไม่เปียก
จะตะพายไปให้ก้น
ไปกลับบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่ฝนตกแล้ว ฝนลงเม็ดนะเนี่ยพี่น้องดูนะเนี่ย ดูนี่เนี่ยลงเม็ด นะฝนลินน่ะ ดูใบไม้รู้เลยว่าฝนลิน
หัวมีแต่ไม่มี
ผมเท่าคูดไปแซะไปเรื่อยๆ เราจะมาช่วยแซะแซะให้ดูพี่น้อง การที่จะคูดได้นี่
ลงบุญเลย
ใจต้องเย็นบางทีบางคนก็ซับ ถ้าซับก็ไม่ได้ดีหัวนี่ มัน มันเฒ่าใจเย็นแกนั่ง มาตั้งนานแล้วยังไม่พูดไปถึงไหนเลยแกแซะไปเลยพี่น้องหัวมันน้อย มันเป็นหัวไหลน่ะ มันเป็นไหลเยอะน่ะ หัวมันไม่ใหญ่ ถ้าหัวใหญ่มันคุดได้ไว แต่หัวน้อยก็ค่อยไปแซะมีแต่ไหลมันไหลเต็มไหมเนาะยายเนาะ
มันจะไหลนะ มันเต็ม
นะ พูดก็กลัวจะป้าหัวมันน้อยพี่น้อง
ลงทำ ลงได้รดน้ำนาไปรดน้ำไปโชค ลงหัวได้เด็กเองอะไรละเข็นปึ๊กเว้ย
น้ำไม่ลดแน่
รถแต่ว่ามัน โซ่โซ่เอาดิ
อ๋อมัน
<laughs>
ลดไม่แช่เนาะ
เพราะว่ามันเปียกแล้วก็ไม่รู้เลย เปียกทั้งบนนี่ทางใต้มันไม่ถึง
ทำไม่ถึงรากถึงหัวถึงโคนเนาะ
ไม่ถึงทางใต้มันถึงแต่ทางบน
ทำถึงรากถึงโคนมันก็จะหัวใหญ่เนาะ
หัวมันลงไม่ได้ น่ะทุกหัวเจ้าเกียงกันละมั้ง
เออหัวเกรียงกันละม้อนเลยคนครับ นี่ นี่แงะออกมา นี่ แงะออกหางไปหนึ่งละวะนะ
ฮะ เน่าก็เน่าเลย ดูดินนึง
ดิมันแข็งเนาะมันนี่ไหลไหลไหลขึ้นเอาขึ้นมาเนี่ย ขึ้นตรงนั้นขึ้น แงะขึ้นมา
มันแข็งมันงัดไม่ได้
แงะบนไหม แงะบนขึ้นมาน่ะเดินได้แล้ว เคลียร์ลงมา แงะ
มันต้องหัวมันน้อย
น่ะหัวไม่ใหญ่
<laughs> โอ้ย ลดน้ำก็ลดไปแต่เนาะ
เสียเวลางัดเนาะ
มันอาจจะลดได้ก็ไม่ได้ หัวมันไม่ใหญ่
หัวมันน้อยๆพี่น้อง แต่บางคนเฒ่าอีกคนหนึ่งหัวใหญ่นี่หัวน้อย
เดี๋ยวมันลดน้ำได้ดิ น่าดีป่าจะกินถุงปุ๋ยอันเถอะ
นี่แล้วก็เจอกันกินพี่น้อง คนบ้านเอง
อุ้ย
เดี๋ยวรอยาก่อน
ไปเถอะ
มีอะไรเขาก็เจอกันกิน
แม่ขุดไม่เข้าหรือหนูเว้ย
พี่น้องคนบ้านปะโค แบ่งปันกันเนี่ย
น่ะไม่เป็นได้หรือหนูน่ะ
หัวไม่ใหญ่เนาะ
โอ้
ซับไปก็ไม่เพลินเลยเนาะได้แต่หัวน้อยๆไปหัวน้อยๆต้มกินพอดีแล้ว เอาไว้ต้มไว้นึ่ง กินเพียกหัวเดียว
ไม่เป็นหัว
ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันเนาะ ทุกอาชีพมีค่าเสมอพี่น้องมีความสุข ทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไป อย่างคนเฒ่านี่ทำอะไรก็มีความสุขได้ให้ลูกให้หลาน ได้แจกคนนู้นแจกคนนี้ก็ คือว่าแบบ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาใครเนาะปลูกเองทำเอง
ได้ที่หัวที่เปียกน้ำดีๆนะก็เป็นหัวด้วย
ปลูกเองทำเองได้มาก็แจกสู่กันกิน ไม่มีสารพิษไม่มีฉีดยาของธรรมชาติเลยพี่น้อง นี่คนเฒ่าปลูกดิ ถ้าฉีดยาหัวมันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวคนนี้หัวมันนิดเดียวนะ แซะไปเรื่อยๆ ต้องใจเย็นน่ะ นี่ตั้งนานแล้วได้แค่นี้เลย กว่าจะขุดได้แต่ละหัว ถ้าไปฟื้นเอาฟื้นเอาเลยไม่ได้หรอกหัวหักหมดไม่ได้กินดี ต้องแซะไปเรื่อยๆค่อยๆแซะ ไป ต้องใช้ฝีมือพอสมควรนะถ้าขุดมันนก ขุดเผือกขุดมันขุดแห้วอะไร แห้วหมูอย่างงี้ก็ต้องใช้ฝีมือพอสมควรที่จะขุดได้ ถ้าไม่ใช้ฝีมือขุดเอาขุดเอานี่ไม่ได้หรอกหัวแหลกหมดไม่ได้กินดี เดี๋ยวแซะ
เปียกกับคนเยอะก็มีแต่หัวมันดี
บนลงล่างเลย เดี๋ยวหาที่ใส่ก่อน
ไปทั่ว
เนี่ยแซะบนลงล่างเนี่ย แกแซะล่างไม่ได้หรอก
แสะบนแสะบนจะไปแสะหัวมันดิ
เฮ้ยแซะตรงนี้เลยเนี่ย
นะ มันเป็นเจ้าหัวบอกว่า
โอ้มันเป็นหัวนี่หว่าเนาะ
หัวมันใหญ่น้อย
มันต้องแซะล่างขึ้นบน
มันต้องเอาล่างเนี่ยดูไปเลย
หัวมันน้อยอ่ะ
ไปเอาบนหมาเละเละหมดดิ
แซะไปเรื่อยๆเอา
โอ้จะงอกลงหัวไม่ได้สิ ได้
อยู่ตามพงเนี่ยเดี๋ยวจะแงะให้ดูพี่น้องเนี่ยฮะ เนี่ย
โอ้ยยังไม่ได้จะไปถ้าพูดถึงว่าเป็นหัวดีโอ้ย
อยู่ตามโพงตามแบบ เนี่ยตามโพงเนี่ย
มันลงหัวไม่ได้ตามันแข็ง แข็งเป๊ะ
เนี่ยอยู่ตามโพงเนี่ยเนี่ย เราจะหัก เนี่ย เนี่ย เห็นไหม งัดให้ เนี่ย นี่ใช้มืองัด ออกมานี่คือหาขาหลังแล้ว หักไปแล้ว ต้องแงะไปเรื่อย
ไปทั่ว
เดี๋ยว ใช้จกงัดให้พี่น้อง
ย่างใส่
ตายแล้ว นี่หัวน้อยๆเลย
ตายตาย
ค่อยไปเรียกเอาอยู่ที่บ้าน ใส่ไปก่อน นี่แหละที่คนโบราณเขาแข็งแรงนะย้อนนี่เลยพี่น้อง
แข็งดินมันใช้พุทธ ดินมันแข็งแล้วดินไม่แข็งพุทธได้ง่ายมันนี้เนี่ย
เขา จะหาอยู่ก็ตามทุ่งตามป่าแล้วกินของนี่กินที่ของปลูกเอง
นี่มันลงหัวไม่ได้เบ้ย
กินมันกินเผือกในสังเกตดูเลยคนเฒ่านี่80 90ไม่มีลูกไม่มีภัยเลย เดินเงวเงวคนทุกวันนี่30 20 40ก็ เป็นโรคเป็นภัยก็แล้วแต่คน แต่ก่อนไม่เป็นหรอกพี่น้อง แข็งแรง การใช้ชีวิตมันต่างกันน่ะ คนเฒ่าไม่มีดอกที่จะกิน MK พิซซ่าไม่มี ผักน้ำพริกอย่างมากก็ บวดกล้วย บวดมันเทศอย่างงี้ แกงมันนกอย่างงี้เนาะ
นี่มันไม่เป็นหัวเว้ย เก่งอะไรไม่เป็นหัว
ถุงหนึ่ง รัชลีถุงหนึ่ง อีนับถุงหนึ่ง เยบีถุงหนึ่ง เท่านั้นก็เต็มเลยจ้ะ